สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย หว่างนี้เฮาไปตังใดก็หันเปิ้นเลือกตั้ง สท. กั๋นเนาะ มีชูนโยบาย มีป้ายต่างๆ นะฮะ จะวันตี้ 28 มีนาคมนี่นะครับ 2564 เนี่ย เฮาจะเลือกใผดี วันนี้ผมเอาของธนวัฒน์ คนเมืองนะ เสน่ห์ล้านนาเล่มตี้ 2 เปิ้นได้ประพันธ์ไว้นะครับ จะอ่านหื้อฟังเน่อ หว่างนี้นา เหลียวขวาแลซ้าย จักหันแต่ป้าย ลายหูลายต๋า แต่ละคนนั้นต่างขันอาสามาพัฒนาชุมชนหมู่บ้าน ชูนโยบายหลายอันหลายด้าน โชว์ตึงผลงานพร้อมพรรค คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ฮัก หนักใจ๋บ่น้อยเลยเฮา คนนั้นก็จี้หื้อกาเบอร์เขา คนนั้นบอกเอาทีมผมหื้อได้ เบอร์ 2 เป๋นคนบ้านติดชิดใก้ เปื้อนฮ่วมใส่ไส้ใส่กัง มันชอบก๋านเมือง หาเสียงบ่ยั้ง ขอลงเลือกตั้งกำลอ เบอร์ 20 เสี่ยวฮัก ก็ซ้ำมาขอ ขอเลือกเป๋น สท. จ้วยกำหื้อข้า <laughs> โอ้ หลายเบอร์แต๊ว่าเนาะ ปี๋แล้วเยียะนาน้ำท่วมต๋ากา มันแบ่งหื้อมาหลายมัด เบอร์ 30 เป๋นอาจ๋ารย์แก่วัด ถนัดอ่านเส้นเวนตาน นิสัยเรียบร้อย สมกับเป๋นหนาน อยากจักทำงานสร้างสรรค์หมู่บ้าน ชุมชนเฮามีปัญหาหลายด้าน ขาดงบประมาณจ้วยก๊ำ ถนนหนตาง ไฮ่นาหนองน้ำ ขาดคนยื้อย่ำจริงจัง ถ้าเลือกมาแล้ว จักบ่ผิดหวัง บ่ว่ามันว่าน่าฟังเหมือนกั๋นเน่อเจ้า เบอร์ 40 เป๋นหลานเขยป้อเฒ่า เครือญาติกับเฮาหากนับ ต๋อนบ่สบาย มันเอาปิกอัพมาฮับส่งเข้าโฮงบาล บ่อั้นปานนี้คงอยู่สุสาน เหลือแต่วิญญาณ บ่อู้ก็บ่ฮู้ก็ได้ เบอร์ 50 เป๋นลูกสาวในไส้ ของย่าทองใบเปิ้นฮัก เป๋นละอ่อนดี ปะไหนก็ตัก ฮู้จักมาไหว้ไปลา ฮู้จักมาไหว้ไปลา มันเฮียนเก่งฮู้หลาย มันเก่งเฮียนฮู้ อู้หลายภาษา จบปริญญามาก่อนว่าอั้น <laughs> ตึงวันนะครับเนาะ เบอร์กับเบอร์ 1 เบอร์ 2 อยู่หั้นนะครับ เบอร์ 60 มา อู้จ๋าสั้นๆ จ้วยกาเบอร์มันติมเต๊อะ ว่าเถิงผลงานมันมีปะเลอะ เยียะก๋านมากู้ด้านแล้วลอ ตั้งกลุ่มออมทรัพย์ เป๋น ผพลส เป๋น อปพล อสม. ก็เป๋นเจ้า <laughs> โอ้ เป๋นหลายอย่างเว้ยเนาะ มาลงสมัคร สท. เป๋นคนเก็บเงินของกลุ่มคนเฒ่า จ้วยก๋านบ้านเฮาบ่ค้าน ลง สท. ก็อย่าหื้อก๊าน ใค่ขอจาวบ้านจ้วยกำ ผลงานสร้างไว้คงได้จดจ๋ำ จ้วยได้แนะนำคนอื่นจิ่มเจ้า ล่าสุดมาแถมเบอร์ 99 เปื้อนฮักของเฮาก่อนนั้น ต๋อนเฮียนหนังสือก็อยู่ฮ่วมจั๊น เฮียนตวยกั๋นหั้นมาเมิน มันอู้เก่งนัก ครูมักสรรเสริญ และมักจักเจิญไปอู้หน้าห้อง เฮาขอหยังมันบ่เกยขัดข้อง แถมแบวเงินทองเครื่องใจ๊ ต๋อนนี้มันมาขอฮ้องเอาไว้ ต้องก๋าหื้อได้เบอร์มัน กึ๊ดกึ๊ดไปแล้ว หนักใจ๋เหมือนกั๋น จุคนสำคัญเหมือนกั๋นหมดเจ้า ตั้งแต่เบอร์ 1 เถิงเบอร์ 19 ก็คนบ้านเฮาตังนั้น ล้วนแต่เป๋นปี้น้องเจืองจั๊น ชอบปอกั๋นหั้นจุคน สมัครกั๋นนัก เฮาจักสับสน เลยเป๋นกังวลเจ็บหัวอยู่นี่ <laughs> จะเลือกใผดีนะ เดี๋ยวนี้นะ 19 เบอร์นะปี้น้องเอ๋ย เลือกได้หกคนมีสิทธิ์เต้าอี้ จักเลือกใผดีกึ๊ดนัก คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ฮัก จักเลือกใผเข้าทำงาน แล้วเลือกนายกมาบริหารเงินงบประมาณตำบลตวยเจ้า จ๋ำไว้ตวยนา ป้ออุ๊ยแม่เฒ่า ต้องใจ๊สิทธิ์เฮาหื้อครบ ต๋อนเข้าคูหา ต้านจักปะปบ ได้บัตรเลือกตั้งสองใบ นึ่งเลือกนายก เอาไว้ในใจ๋ เปื้อหื้อเขาไปบริหารนั้น ก๋าได้หนึ่งเบอร์นะครับ นายกนะครับ ก๋าได้หนึ่งเบอร์ อย่าเผลอแม่นมัน เป๋นสิ่งสำคัญแน่ไส้ ใบตี้สองหนา จักต้องจ๋ำไว้ มีสิทธิ์ก๋าได้หกเบอร์ ก็เลือกเอาเต๊อะ ต๋ามเขาเสนอ จ๋ำจื้อจ๋ำเบอร์เขาไว้ก่อนเข้า <laughs> ก่อนเข้าคูหานะครับ จ๋ำจื้อจ๋ำเบอร์เขาไว้เนาะ ต้านจักเลือกใผต๋ามใจ๋เน่อเจ้า เป๋นสิทธิ์ของเฮาครั้งนี้ จักบ่มีใผเข้าไปบอกจี้ ก๋าหั้นป้ำนี้ได้ลอ ใผได้เลือกนักก็ได้เป๋นคนนั้นหนอ ได้เป๋น สท. ได้เป๋นแน่เจ้า ใผได้คะแนนนักก็ได้เป๋น สท. เนาะ สมาชิกสภาตำบลต๋ามเป้า เยียะก๋านแตนเฮาพร้อมพัก ข่าวล้านนาฮ่ำมาก็นัก ขอพักเต้าอี้เน่อนาย แฟนญิงจายจุ่งสบายตั๋วนา ลวดขออำลาก่อนแลนายเฮย สวัสดีครับ